วิถีชีวิตของคนอีสานผูกพันกับหลักคำสอน และวิถีปฏิบัติตามหลักพระพุทธศาสนาอย่างแน่นแฟ้น วิถีของชายหนุ่มชาวอีสาน เมื่ออายุครบวาระ ก้าวข้ามสู่ร่มกาสาวพัก เพื่อตอบแทนคุณมารดาบิดา เพื่อศึกษาพระธรรมวินัย และสืบทอดพระศาสนาอีกประการหนึ่ง วาระศรัทธานี้มีความรื่นรมอิ่มในบุญ สุขในศรัทธา และสนุกในพิธีการแห่นาคตามสมควร
ต้อนรับขบวนม่วนซื่นโฮแซวขบวนที่ 4 ครับ นาคนบ ศรัทธา
โดยโรงเรียนวารินชำราบนะคะอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
บาดมี นา สองก่อนปงวางตาไทย เปิดดวงใจ คือพ่อแม่ กำสู้เจแลบ่ทวน กระบวนบันบอนพระคุณ นา ลูกขอทูลเนื้อเสียนไว้ บาทาไทยลูกขาบหมอบ ก็เปิดฟ้ามากาวโอบโสได้ทอพระคุณ นา ย่อเอาบุญที่ห่วมสร้างไปตุ้มผางโตพ่อแม่ พ่อแม่เอ๋ยย่อคุณพระสองแท่แหล่แน่ทั้งเจ้าสุบาทเดิน นา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกเอิ่นเสินมาลิงเคียงพ่อแม่ ห้อยคำหักบวชทดแทนคุณเทียงแท่ และบุญเจ้า ว่าสุยาม โอ้ย
โรงเรียนวารินชำราบโดยการนำของฝ่ายบริหารนะคะท่านผู้อำนวยการศิวริสุตพันธ์รองผู้อำนวยการพัชราบุญปัญญารองผู้อำนวยการอารมณ์บุญห่อรองผู้อำนวยการคณิตชนกุลและรองผู้อำนวยการกิจจากุดแถลงค่ะ
พ่อแม่
ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้แสดงที่งดงามนะคะทุกท่านค่ะ ขอบคุณผู้ฝึกสอนนะคะนายพันศักดิ์ภูลเสมา นางพัชรีอุตมะวงศ์วรรณนางเลิศลักษณ์ภูลเสมา นายทิวากรธรรมา นายพิษณุภูลเสมา นายธรรมชนก วิเศษโวหารและนายฤทธิเกียรติหาสุขค่ะ
พิธีสู่ขวัญนาคนะครับเพราะพราหมณ์ได้ทำการสู่ขวัญนาคไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ต่อจากนั้นก็จะเข้าสู่บรรยากาศของการแห่นาคนะครับ
แห่นาคเข้าวัดนะคะก็จะต้องมีการโยนนาคนะคะเดี๋ยวเราดู
เป็นความอารมณ์สนุกสนานอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่ต้องมีการโยนนาคครับ
ใช่ ถือว่าเป็นการทดสอบนาคก่อนที่จะเข้าโบสถ์ละกันนะคะ
นี่นะ
แหมทำเอาผู้ชมเราก็ต้อง
เอาอยู่ไหมนะครับ
ใจหายเหมือนกัน
ดูซิว่านาคจะเอาอยู่ไหม
ธรรมเนียมของการโยนนาคนะคะจะมีอยู่ที่อำเภอเขื่องในในจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะคะ
ครับ และ นี่นะครับนาคใส่เสื้อคลุยนะครับ
ค่ะ
เนี่ย
และมีการโปรยเงิน
โปรยที่โปรยทานนะครับโปรยทานนะครับ
เรียกว่าโปรยทานนะคะโปรยทาน ต้องขอขอบคุณ
นี่ครับ
นายกเทศมนตรีและบุคลากรเทศบาลตำบลคำน้ำแซบทุกท่านนะคะประธานคณะกรรมการสถานศึกษานายสุวัฒน์โพตสินคณะครูและบุคลากรโรงเรียนวารินชำราบนะคะทุกท่านเลยค่ะ แล้วขบวนด้านหลังนี้นะคะจะเป็นผู้รำที่เป็นชายล้วนๆนะคะของโรงเรียนวารินชำราบซึ่งเป็นโรงเรียนต้นแบบในฝันโรงเรียนนำร่อง
เป็น
การลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้โดยผู้อำนวยการศิวริสุตพันธ์นะคะท่านมีนโยบายให้ใช้เวลาหลังเลิกเรียนนะคะบ่าย 2:30 น.ในการทำกิจกรรมศิลปะและการแสดงค่ะ ค่ะท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะเราขอเสียงปรบมือต้อนรับต้นเทียนประเภทแกะสลักอีกหนึ่งต้นนะคะ ปรบมือให้กับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตอุบลราชธานีค่ะ
ได้รับรางวัลชมเชยนะครับประเภทขนาดกลางนะครับ และตามมาด้วยอีกหนึ่งต้นครับครูแอนครับ
หนึ่งต้นนะคะ ต้นนี้ก็มีรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะคะการันตีความงดงามค่ะวัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อค่ะ เป็นประเภทแกะสลักขนาดกลางเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ อาจจะมีบางช่วงบางตอนได้กระเทาะออกนะครับเพราะว่าจากความร้อนในช่วงกลางวันนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ก็ยังความสวยงามนะ ที่ถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ
ใช่ค่ะด้านหน้านั้นจะเป็นครุฑชูป้ายนะคะ ของราช70ปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราด้วยค่ะ
ครับ ครับพร้อมด้วยขบวนม่วนซื่นโฮแซวครับท่านผู้เกียรติครับปรบมือเป็นกำลังใจส่งท้ายให้กับขบวนม่วนซื่นโฮแซวชุดที่4ครับนาคนบศรัทธาครับ
โรงเรียนวารินชำราบค่ะ